แน่ใจนะว่าทำเป็นอะ
แน่ใจ ตัวร้อยเชือกตัวสุดท้าย เฮ้ย กะเดี๋ยวร้อยเชือก จะใส่อันเนี้ย นี่เห็นเนี่ย กะ ร้อยเชือก ต่อไปร้อยเชือก อันนี้ก็เอาไปตกปลาบึกเลย ทำเป็นอยู่แล้วเนี่ย พ่อสอนทำ
ไม่เป็นไร
แม่ปิดเบรกให้ด้วย
ทำไม่เป็น
ปิดแบบนี้ อันนี้ปิดเบรก เนี่ยอันนี้ปิดเบรก นี่ปิดเบรกนะแม่อันนี้คือปิดเบรก จะใส่เสื้อ PE อยู่ กลัวพ่อด่า ก็เลยไม่ใช้อันเดิม น่ะ ตะกร้อหน้าดินไม่ใช่ตะกร้อแล้ว ตะกร้อหน้าทุ่นเลย เอาเนี่ย ตกแบบจริงจัง จริงจังแบบพรุ่งนี้ พี่บุ้งแต่ยังไม่มาแต่ทำก่อนเลยแหละ เดี๋ยวทำก่อนพี่บุ้งเลยแหละเดี๋ยวตอนพี่บุ้งมาเดี๋ยวจะไปจับปลา กับแม่กับพ่อกับพี่บุ้งกับยายจ๋า ก็ยังไม่เสร็จเลย ยังไม่เสร็จ ใช่ไหม
Wow.
ยาวอยู่นะเนี่ย อันแรก ถ่ายทุน อะไรไลค์กดติดตามช่องมะรังศรี สตอรี่ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย ทุ่นปลาบึกเลย เนี่ยทุ่นปลาบึก ทุ่นปลาบึกจริง
ใส่ไว้ทำไมทุน
อ๋อ จะตกทุ่น ไม่แต่ตะกร้อหน้าดินละ มันยาก มันทำยาก ใส่ทุ่นดีกว่าง่ายกว่า ง่ายกว่า
ทำไมต้องขอดไว้ก่อน
ก็ ไม่มีหัวไง ต้องขอดไว้ ขอดให้มันใหญ่ๆเลย ก็ใส่ทุ่น เอาไปเปิด เมื่อวานอ่ะได้ปลาส้มด้วย ตัวอีแปดเลยแหละ แปดเลยหูรอบเนี้ยใช้มาหลุดเลย
ตัวใหญ่แค่ไหน
แค่หัวคนเลยแหละ
ใหญ่เกินไปไหม
ใหญ่เกิน ใหญ่เกินเมื่อวานอะ ตอนปลาส้มมาใช่ไหมเราต้องเอาเหยื่อจากปลาส้มไว้เดี๋ยวมันก็กัด ตอนที่สองเดี๋ยวมันก็กัดตอนที่สามเดี๋ยวมันก็กัด เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวตัวใส่ทูดเดี๋ยว พาไปตกปลา เดี๋ยวพาไปตกปลานะ มีคันเบ็ดตั้งหมื่นล้านคันเลยแหละ
อยู่ไหน
นู่นข้างหลัง ก็ครั้งที่สองขายทุ่น ให้ทุ่นมันจมแล้วก็ วัดเลยแล้วก็ไม่ต้อง ยืนอ วัดเลย ต้องยืนอเลย วัดเลยแค่นี้ ปลาก็ได้ นี่ไง นี่แล้วก็นู่น นู่น
อืม เสร็จหรือยังน่ะ
ยังไม่เสร็จ
ไหนทำอะไร ใส่อะไรอยู่
ใส่นี้อยู่ไงตาเสื้อหรือเปล่า นี่ใส่ตะขอ นี่เสร็จ ยังไม่เสร็จต้องใส่เยอะๆ ถ้าใส่เยอะๆปลามันดึงไม่หลุดหรอก เราก็ชนะมันแล้ว มีคันเบ็ดอีก 2-3 คันเลย เดี๋ยวไปให้ดู เดี๋ยวให้ดู แต่มาดูนี่นะ มาดูนี่ มาดูนี่
ดูอะไร
มีคันเบ็ด2 คัน 3เมื่อวานอ่ะคันนี้ได้เมื่อวานอ่ะคันนี้ได้เลย เมื่อวานอ่ะคันนี้ได้เนี่ยคันนี้ได้ปลาส้มคันนี้ พ่อไม่กลัวหลุดหรอกเพราะว่าใส่เสื้อ PE อันนี้เอาไว้ตกปลาเฉยๆอันนี้ตกปลาบึกได้เลย มันคือเชือก PE อันนี้ก็เหมือนกันไม่ใช่เชือก PE อันนี้ อันไหนเชือก PE ให้ทาย อันไหน
ดูไม่ออก
อันนี้แหละเชือก PE เนี่ยได้เลยแหละคันนี้
Wow.
ถ้า ปลาส้มได้คันนี้นะ ขาด ต้องรอทุ่นมันจม ใช่ไหม พอทุ่นจมวัดขึ้นมาได้เลย ปลาส้มก็ได้ปลา อะไรก็ได้ที่ทำเอง คันอะไรก็ได้ คันอะไรก็ได้ เดี๋ยวมาทำต่อ อีกหนึ่งคันอันเนี้ย คิดอยู่จะทำแต่ก็ไม่เอาดีกว่า เอาเป็นอันนี้ดีกว่า เนี่ย เดี๋ยวพาไปตกปลานะตอนเสร็จอ่ะ ดูนี่สิดูนะ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยขอกินน้ำก่อนนะ แต่แค่นี้ อันนี้กินน้ำหวาน
น้ำหวานอะไรน้ำเปล่า
น้ำเปล่าไม่น้ำโกโก้
นี่น่ะ
อยากกินไหม
โอวัลตินน่ะชงให้ไม่เห็นกินเลย
อยากกินไหมมาร้านนี่เลยมาร้านนาเลยแหละมานาเลย เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวแม่กีพาชง เดี๋ยวแม่กีชงเอง เดี๋ยวแม่กีชงให้ นี่ปลาสวยไหม ยังไม่เสร็จอ่ะ ต้องเอาเยอะๆเลย คนก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ร้อยมา แม่ขอกรรไกรหน่อยแม่ขอกรรไกรหน่อยเราจะตัดเชือก ขอกรรไกรหน่อยได้ไหม
กรรไกรเข้าไหมมันเป็นกรรไกรตัดดอกไม้อ่ะ ตัวเองเอามาตัดเอ็นอ่ะมันจะเข้าไหม
เดี๋ยว อย่าเพิ่งลุ้น ตัดได้ ตัดได้จริง นี่เดี๋ยวไปหาไม้เล็กๆก่อนนะ
หาไม้มาทำอะไร
มาใส่ทุ่นไง แบบนี้ อ๋อต้องทำแบบนี้ เอ้ย ปิดเลย
มันก็มีอยู่แล้วเห็นไหมนั่น
ไม้มันต้องใส่ทุ่นเพราะว่ามันต้องใส่ไม้ด้วย เพราะว่าถ้าไม่ใส่ใช่ไหม เนี่ยเป็นแบบนี้เลย
เสร็จหรือยัง
ยังไม่เสร็จ
ใช้เวลา10 นาทีแล้วนะในการทำเนี่ย
ป่ะ เดี๋ยวพาไปตกเอง เดี๋ยวพาไปตก ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะ เนี่ย มันจะขยับเพราะว่าเราต้องใส่ไม้เล็กๆเดี๋ยวไปหาไม้เล็กๆก่อน จะหัก ไปตกปลาไหม ไปไหม เดี๋ยวพาไปตก
ชวนใคร
ชวนแม่พาไปตกกัน ไป ไป
ชวนเพื่อนๆไหม
ชวน แต่ไม่ชวนเพื่อนเต๋อ
เอาอะไรไปเอาอะไรไปเป็นเหยื่อ
หัวอาหารปลา ว่าหัวอาหารปลาเจ๊จ๋าเอาไปให้ ตกแบบบ้านๆ ถึงไป เขาไม่มีเหยื่อแล้ว
ปลาไหนมันจะมากิน ตกใกล้ตัวเองขนาดนั้น
จริง